ป๊อปอายกินผักขมเพื่อเพิ่มพลัง นี่คือความเชื่อผิดๆที่เชื่อกันมาอย่างยาวนาน เพราะว่าผักที่ป๊อปอายกินนั้นน่ะ จริงๆแล้วคือ spinach หรือภาษาไทยที่เรียกว่าผักปวยเล้ง ส่วนผักโขม หรือที่เรียกกันว่าผักขมเนี่ย ภาษาอังกฤษเรียกว่า amaranth อ้าว แล้วทำไมในการ์ตูนถึงเรียกว่าผักโขมล่ะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับการรณรงค์ให้เด็กหันมากินผักกันมากกว่า อย่างนั้นก็แสดงว่าถ้าเรากินปวยเล้งแล้วจะมีพลังเพิ่มขึ้นมาเหมือนป๊อปอายใช่ปะแต่เดี๋ยวก่อนนะ การ์ตูนก็คือการ์ตูน ผักปวยเล้งเนี่ยไม่ได้มีคุณประโยชน์อะไรขนาดนั้น แล้วก็ยังมีอีกหลายคนมากๆ ที่ยังเข้าใจผิดว่าปวยเล้งเนี่ยมีธาตุเหล็กสูงแบบโคตรสูงอะซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงแรกๆของวิทยาศาสตร์การวิเคราะห์ธาตุอาหาร มีนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมนีคนหนึ่งได้ทำการวิเคราะห์ธาตุอาหารของผักปวยเล้ง ซึ่งระหว่างกระบวนการวิเคราะห์เนี่ยก็เป็นไปอย่างปกติ แต่ว่าในช่วงที่กำลังจดปริมาณธาตุเหล็กลงไปในสมุดเนี่ยไม่รู้ว่าพี่แกคิดอะไรอยู่ ก็เลยใส่จุดทศนิยมผิดจาก 3.5 เป็น 35 กรัม ที่ได้จากการกินปวยเล้ง 100 กรัม ด้วยความที่ธาตุเหล็กสูงกว่าผักชนิดอื่นถึง 10 เท่า บวกกับการ์ตูนป๊อปอายที่กิน spinach ปุ๊บ แม่งก็จะมีแรงขึ้นมาทันทีเนี่ย ก็เลยทำให้ชาวยุโรปในช่วงปี 1950 แห่กันนิยมกินปวยเล้ง แถมยังบังคับลูกหลานให้กินด้วย จะได้แข็งแรงเหมือนป๊อปอาย โดยต่อมาก็ได้มีการออกมาแก้ข่าวเกี่ยวกับความผิดพลาดในครั้งนี้เรียบร้อย แต่ว่าจนถึงตอนเนี้ยก็ยังมีคนเชื่ออยู่เลยว่าปวยเล้งเนี่ยมีธาตุเหล็กที่สูงปี๊ด แล้วก็ให้เหตุผลประกอบว่าในปวยเล้งเนี่ยมีธาตุเหล็กสูงไง ก็เลยมีแพทย์ออกมาเตือนว่าไม่ควรกินในปริมาณมากๆ คืองี้นะ ปวยเล้งเนี่ยมีกรดที่ชื่อออกซาลิกอยู่มาก ซึ่งไอ้กรดตัวเนี้ยก็จะคอยไปจับตัวกับแคลเซียม แล้วก็ตกตะกอนเป็นก้อน สาเหตุของโรคนิ่ว เพราะฉะนั้นน่ะคนที่เป็นโรคนิ่วและผู้ป่วยที่ต้องการแคลเซียมเนี่ยไม่ควรกินนั่นเอง แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปแล้วนะก็สามารถกินได้ปกติ โดยที่เอาไปต้มให้สุกก่อน เพราะว่าความร้อนเนี่ยสามารถทำลายกรดออกซาลิกได้ถึง 80% แล้วก็ไม่ต้องวิตกไปนะว่ากินแล้วมีแต่ข้อเสีย เพราะว่าข้อดีของเขาก็มีเยอะด้วย ทั้งป้องกันหวัด บำรุงเล็บ ผิวหนัง ผม แล้วก็ควบคุมอารมณ์ไม่ให้หงุดหงิดง่าย รวมถึงช่วยลดอาการนอนไม่หลับได้ด้วย บำรุงสายตา กระดูก ผิวพรรณ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะ มีงานวิจัยบอกว่าปวยเล้งเนี่ยช่วยบำรุงสมอง ลดอาการเป็นโรคสมองเสื่อมหรือว่าอัลไซเมอร์ ป้องกันโรคมะเร็ง เบาหวาน และความดันโลหิตสูง แนะนำว่าให้กินคู่กับอาหารหรือผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง เช่น มะเขือเทศ ส้ม แล้วก็ไม่ควรกินกับอาหารที่มีแคลเซียมสูง หลังจากนี้เราควรตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราอยากกินอาหารให้เป็นยา หรืออยากกินยาเป็นอาหารกันแน่